ตอนนี้ก็กำลังหาสาเหตุของ สายพานสาย belt นะครับ มันไม่ดีดกลับเวลาเราใช้งาน เอ่อ ตรงนี้น่าจะเกิดจากการเอาไปทำเซ็นเซอร์ถอยหลัง อันนี้นะครับ ตัวสีดำๆ ที่เห็นนี้คือ เป็นลำโพงนะครับ ลำโพงของเซ็นเซอร์ถอยหลัง ตัวนี้นะครับ มันไปเบียดกับสายพาน เวลาที่ เรารัดแล้วมันจะไม่มันไม่ดีดกลับ แต่ตอนนี้ก็ ดีขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับ เอ้ย เห็นนะครับ กำลังจะ ดันมันเข้าไป จุดนี้ พอดีวันนี้เอารถไปเข้าศูนย์มานะครับ แล้ว เห็นช่างเขาถอดแบบง่ายมาก ก็เลยลองมาถอดเองดูบ้าง นะครับ ยังไงเดี๋ยวขอ ใส่ก่อนแล้วกันนะครับ